สวัสดีครับผมนี่ก็อยู่กับเกม Roblox ใน map City บ้านนานะครับ ไหนน้องอยู่ไหนวันนี้มาเล่นกับน้องครับ น้องอยู่ไหนวะ จะไปเอามอไซค์ก่อน เฮ้ยน้องน้องอยู่ไหน เอามอไซค์ก่อนนะ มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย อ๋อกดวิ่งก่อน City บ้านนา มีลอตเตอรี่ขายด้วยครับผม แล้วแบบเราไหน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 ทำไมตรงนี้มันลื่นวะ โอ้โห นี่มัน เอาช้างซ่อนงาสักให้เด็กมันดู นี่สักให้เด็กมันดูสักให้เด็กมันดูไปแล้วคงกระพัน อืมสักไปว่ายน้ำปลิวว่ายน้ำปลอ เฮ้ยเมืองไทยมีหิมะตก เดี๋ยวต้องหาทำงานก่อน ทำอะไรดี เฮ้ยเดี๋ยวส่งของขวัญดีกว่า ไปส่งของขวัญดีกว่า เฮ้ยมีคนยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้อง เดี๋ยวมีงานวัดบ้านนานะ เดี๋ยวค่อยไป ต้อง ต้อนรับวันปีใหม่ สวัสดี ฉันอยากให้คุณแจกของขวัญโอเคซานตาคลอสปวดขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอน
เดี๋ยวไปเอาของขวัญ เมื่อกี้เห็นแวบๆบ้านสีนี้ ตากอะไรไว้เดี๋ยวขโมยรอบๆ นี่ได้แล้วหนึ่งชิ้น ได้แล้วสองชิ้น สามชิ้นแล้ว ได้สามชิ้นแล้ว สี่ชิ้นแล้ว จะต้องไปแจกฝั่งนู้น ชุมชนกองขยะ เฮ้ยเหลืออีกชิ้นเดียว ได้แล้ว ได้ขนม
จีนนะครับที่นำ
เอาเฉาก๊วยชาเกาเหลา
ประเทศจีนนะครับเรานำเข้าจากประเทศจีนก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน
ลุงครับ เฉาก๊วยแก้วหนึ่ง
ดูที่ว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น
อืม น่ากินมากครับ
มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมก่อน
ชาติช่างอร่อยเหลือเกิน ขอบคุณมากครับลุง
เฉา
กินแล้วมีพลังงานวิ่ง มีอะไรอ่ะทำไมหลังคาบ้านพัง ฮะ เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรวัยรุ่น
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เสพยาบ้าออกมานี่
เฮ้ย
อะไรพี่
เสพยา
ไม่
เสพยาอยู่นี่เสพยาอยู่เสพยาอยู่เรากำลัง
วัยรุ่น
แม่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 
เห็น เออออกมาออกมาออกมาเสพยาพอดีเลย
แม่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 
มันไม่ใช่เรื่องอะไรแบบนี้
นี่ห้องนอนผม
แล้วแล้วเราเสพยาไหม
วัยรุ่น
ห้องนอนเพื่อนมีตั้งเยอะแยะ
เสพยาไหมเราเสพยาไหม
ไม่
แล้วนั่นอะไรที่ถืออยู่นั่นอะไร
ต้องอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์อะไร
ทำอุปกรณ์
อุปกรณ์อะไร
วัยรุ่นทำอะไร
อุปกรณ์ยาไอครับ
เสพยาไอ้ใช่ไหม
ไม่ไม่เจ็บทำอุปกรณ์อยู่
เอาเข้าไปหน่อย
ทำอุปกรณ์แล้วติดยาอะไรแบบนี้
ไม่เพื่อห้องนอนผมห้องนอนเพื่อนต่างๆเยอะแยะ
แล้วเราเล่น
เฮ้ย
แล้วใคร
ยาไหม
เข้ามาหาวัยรุ่นได้
ใครแจ้งไม่ไม่เล่นในวันนี้
ไม่เล่นแล้วนั่นอะไร
เฮ้ย วัยรุ่น
นี่ทำอุปกรณ์อยู่ใครแจ้ง
วัยรุ่นทำอะไร เข้ามาหาวัยรุ่นได้ ไปหามอเตอร์ไซค์มาขี่เดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหถังขยะ เฮ้ย ทำไมมาอยู่ในถังขยะกองขยะใหญ่ขนาดนี้ ผัดกะเพรา ตับยุง ออกจาก ออกจากถังขยะนี้ยังไงอะน้อง เจอแต่พระเครื่องหายาก เจอมนุษย์ต่างดาวในถังขยะ ออกมาได้แล้ว อ๋อมีชุมชนอยู่ในกองขยะไปเที่ยวงานวัดดีกว่า ไปครับงานวัดบ้านนา คีบตุ๊กตา เดี๋ยว มัน ทำยังไงจะเอาไปที่ ต้อง กดอะไร หยอดตังค์ ไม่ได้ บะหมี่ บะหมี่หัวหมา ทำไมใครทำน้องอย่างนี้ น้องออกจะน่ารักเอามาน้องมาทำบะหมี่ได้ยังไง ดูมาดูบะหมี่
ห้อง ห้อง
โอ้
ห้อง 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 ห้อง
ช้อนหาพ่อนะครับปะทองบอก
ห้อง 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 ห้อง
อะไรยังไม่หยุดอีก
ห้อง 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 ห้อง
ดูนี่ดิ
ห้อง
โอ้โห
ห้อง ห้อง
ร้านน้ำชื่นใจ โอเลี้ยงกิ๊กฮวยอัญชัน อันนี้อะไรนี่ ชกมวยทะเล เฮ้ยมาชกมวยทะเลกันเปล่า น้องเข้ามางานวัดน้อง ร้านลูก ฉัน ลูกฉันหรือลูกชิ้น เฮ้ยนี่มันฮอใครนี่มันคุ้นๆนะนี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน คนขับนะคุ้นๆนี่มันท่าน เฮ้ยโชคดีนะครับผมวางระเบิดไว้บนฮอแล้วเจอกัน ไปไป ไปแล้วไปแล้วดูดูดูไปแล้วเป็นยังไงครับฮอ ตูม ไม่มีอะไร อ๋อ เฮ้ยอ๋อล่วง อ๋อ อ๋ออ๋อ ตกดีตกดี เออผมไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องจริงก็จะดีมากครับพอตกโดยมี ท่านผู้นำของเรานะครับ ต่อยเป้าต่อยเป้าอันนี้ร้านสายไหม ปลาหมึกย่าง เฮ้ยโอ้โห น้อง ขี่กระบะซิ่งระวังหน่อย มาต่อยมวยทะเลดิมาต่อยมวยทะเลกันมา มา เราฟังเลยมา มา มาใครจะต่อยมวยทะเลมาเออ เออมันยิง ไอ้บ้า เออมีคนเอาปืนมาในงานวัดทุกคนมีคนเอาปืนในมาในงานวัด
Audio made by A underscore Q Dummy.
เอาคว้างพิษโทษโทษโทษ อยู่บ้านลมอยู่บ้านลม อยู่รถบัมแหละ เอ้ย เอ้ยนี่มันนักเลงอ่ะนักเลงเหรอนักเลงเหรอนักเลงเหรอหนีมัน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 ขึ้นชิงช้า ไปแล้ว โดดลงแม่งเลย หมูกระทะนี่ แปดร้อยแพงมากเลยเฮ้ยเป็นคนนี้เขาน่าจะอยู่
เสียงดังเข้าหูยาลม
มีนักท่องเที่ยว
โทรไปลานเสียงดัง
ไม่ต้องการ อันนี้ฉันพอจะเข้าใจแล้วเรื่องเมื่อวาน
ชื่อว่า ชื่อว่า
เธอได้คงมองฉันทำไม
นะเพลงเขาดังมากเลย
บอกดีๆจะได้ไหม
ยิงระยะนี้ เฮ้ยล่วงล่วงล่วง ยิงตรงนี้ดีกว่าไม่ได้โกงนะครับไม่ได้โกงนะ
วอนดาวบนฟ้าช่วยฉันได้ไหมช่วยเอาหัวใจ
ข้าม ข้ามไปร้าน อืม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นั่นอยู่ไหนวะเฮ้ยบ้านผีสิง ไปเปล่าเข้าบ้านผีสิงเปล่า คาเฟ่ผีสิง ออกยังไงอ่ะ ออกยังไงอ่ะเราจะออกจากที่นี่ยังไงเออออกได้แล้ว นี่ดีกว่าเข้าบ้านผีสิงดีกว่า ระดับเราต้องใช้ไฟฉายไหม ไม่ใช้หรอก น้อง อยู่บ้านผีสิงคนเดียวเนี่ยตามมาหน่อย ไม่ตามมาแล้วใช่ไหมจะไปก่อนแล้วนะกินเฉาก๊วยรอแล้วเฉาก๊วยเพิ่มพลัง เฮ้ยไม่มีอะไร เฮ้ย เอ้าโอ้ยตกใจหมดโอ้โหคิดว่าผี ตามมานี่มันเล่นบ้านผีสิงไง ทีวี ไม่กลัวหรอกนะ ไปคันนี้ว่า ไม่วิ่งได้เนาะ ก็มัน เล่นเป็นบ้านผีสิง ค่อยเดิน เดินทางนะ เดินลงไปปึ๊บนี่ไงวิ่งได้แล้ว ไปเจอกุญแจ นี่เลย ประตูเปิดประตูแล้ว วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี ออกมาแล้ว ออกมาได้แล้ว เฮ้ย นี่มันโซนิกในตำนานเนี่ยของใครเนี่ย ต้องซื้อซื้อควายในการขี่ ออกจากงานวัดแหละ รถใครก็ไม่รู้ ไปแล้ว สีแดงสีแดงสีแดงเท่านั้น <laughs> ขับรถ โอ้รถไม่แรงเลยอ่ะ รถคันนี้ดีกว่ารถคันนี้ดีกว่า รถจ่าเออรถจ่าแรงขึ้นมาหน่อย อันขี่มอไซค์ไปนอกเมือง อันขี่มานอกเมืองว่ามาดูว่ามีอะไรบ้าง มีจระเข้ เฮ้ย
คนที่เชื่อว่าเรางอกงามแตกกิ่ง อย่าทิ้งที่ใบดำอะไรนะน้อง
นันเน็ก
อย่าเปรียบตัวเองว่าชีวิตเราเป็นอะไรที่บางอย่างมันดับศูนย์แล้วก็ศูนย์สลายไปโดยที่เรามีความรู้สึกว่ากูจะต้องตายลงตรงนี้
เฮ้ย
อย่าคิดว่าชีวิตตัวเองเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือการ move on
เล่นมาดึงดูดอันเนี้ย
มันลืมเขาไม่ได้จริงๆอะครับนะเพราะว่าการที่ผมได้คุยกับเขาอะผมมีเป้าหมายในชีวิตนะครับ
แล้วทำไมเขาถึงเขาถึงไม่อยากคบกับมึงอะไร
ดูท่าเต้น
ขี้หึงขี้ระแวงอะไรเงี้ยครับจนเขาคงจะรู้สึกอึดอัดอะ
แล้วมึง ก็มันแค่นี้ต้นเหตุ
อันนี้อะไรนี่
ณตอนเนี้ยผม
นี่มันนักเอ้ยนี่มันนักคอม
ออกจากความรู้สึกไม่ได้ผมอยากรู้ว่าแบบผมจะอยู่กับไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยได้ไหมครับ
รอยสักนี้ เห็นแล้ว เอ้ยเรือใครนะ ขี่ได้ไหม เดี๋ยวลองว่ายไป เฮ้ยตกมาเอ้ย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 ตก เฮ้ยเฮ้ยตกอีกแล้ว นี่มันสุสานคนโสดมอไซค์อยู่ไหนอะ
ใจของเขาหมดสิ้นเขาไม่มีวันไว้ใจเราได้เหมือนเดิมแต่เขาอาจจะยังอยู่กับเรานะเขาอาจจะกลับมาหาเราเขาอาจจะคบกับเรานะแต่มันจะไม่เหมือนเดิมใน
ไปด้วย เออ จับใครทันเนาะ เอาโรงเรียนก่อนเอาโรงเรียนก่อน จะเลิกเป็นนักเลงแล้วเฮ้ย ลำโพง เฮ้ยแต่เอาไม่ได้อ่ะ เอาเคารพธงชาติ เดี๋ยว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  เดินมาตรงมาดูให้ทำ ไหนต้องใส่ชุดนักเรียนก่อน เฮ้ยชุดนักเรียนชายไม่ใช่ชุดนักเรียนหญิงใส่อย่างนี้ แค่ เฮ้ย ใส่ชุดผิด เรียนหนังสือก่อนนะ อืม เด็กชายคนนี้คุ้นๆนะนี่ รู้สึกจะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่